สวัสดีครับมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวนะครับคู่ต่อสู้เป็นหมากแดง เกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ยคู่ต่อสู้นะครับที่งอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอ4โจมตีเบี้ยงอ5ของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจส่งเบี้ยสูงขึ้นไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นช6อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมายอ4คู่ต่อสู้นำเรือยอมาช8ผูกโคนไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่คอ1มาที่จอ1ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่ขอ8อาจารย์นกกระจิบนำขุนลงไปที่งอ1ฝ่ายคู่ต่อสู้โยกม้าไปเกาะกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาผูก คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเม็ดขึ้นไปจอ5อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาจอ4คร่อมโจมตีเบี้ยของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินแลกเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้า กินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินม้า คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดมาไล่โคน คู่ต่อสู้ปักโคนขึ้นงอ5อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาที่ฉอ1คู่ต่อสู้นำเรือขึ้นขอ6 อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาที่ช6ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาซ้อน ยอมทิ้งโคนเลยนะครับ ต้องการจะใช้เรือกินโคน แล้วโจมตีขุนของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอ6อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินโคน คู่ต่อสู้ใช้เรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดรุก คู่ต่อสู้ขยับขุนมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก บังคับคู่ต่อสู้ต้องนำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบได้กินเรือของคู่ต่อสู้ฟรีครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบแปรขบวนด้วยคนก้าวร้าวครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เดินเบี้ยฉอห้าแก้โคนก้าวร้าวด้วยเบี้ยบ่อพราง อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาไล่ม้า คู่ต่อสู้กินแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยที่ฉอห้ากินเบี้ยที่จอสี่ไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินนะครับ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่ฉอสี่อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ปักเบี้ยสูงที่คอสี่อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอสามคู่ต่อสู้หลบม้าไปที่กอห้าอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอหนึ่งคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดมาที่จอแปดอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกเข้ามาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ไม่ยอมแลกเม็ดนะครับ ตัดสินใจนำเม็ดหลบไปที่คอห้าอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาไล่ม้าคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอแปดอาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกเข้ามาโจมตีโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจปักโคนแลกกับเม็ด อาจารย์นกกระจิบไม่นำเม็ดกินโคนนะครับ แต่นำเม็ดนะครับมาไล่เรือ บังคับเรือคู่ต่อสู้ขึ้น แล้วอาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก บังคับขุนคู่ต่อสู้ขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่งอเจ็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบต้องการที่จะนำม้ามารุกฆาตกินเรือของคู่ต่อสู้ จึงตัดสินใจใช้เรือกินแลกเรือของคู่ต่อสู้ก่อนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เมื่อรู้ว่าจะถูกรุกฆาตกินเรือนะครับ จึงไม่กินเรือลำนี้ของอาจารย์นกกระจิบแต่นำเรือตัวนี้นะครับกินเม็ดไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้าลงมารุก คู่ต่อสู้ขยับขุนมาติดม้า อาจารย์นกกระจิบหลบเรือจับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปงอหก อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเบี้ย คู่ต่อสู้ถอยเม็ดกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามารุกและจะได้กินม้าของคู่ต่อสู้ฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับคู่ต่อสู้หมากแดง จังหวะนี้เป็นตาเดินของอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ปูเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสาม คู่ต่อสู้ยันเบี้ยขอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาจอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือยอมาชอแปด อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยก้ามปูครับ คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นชอหกเป็นม้ามังกรสลับซ้าย อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินแลกเบี้ยไล่เม็ดไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาแลกครับ คู่ต่อสู้นำเบี้ย กินเบี้ยที่จอสี่คร่อมม้าคร่อมโคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากินเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าลงบ่อ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเปิดโคนถอยไปไล่ม้า เปิดให้เรือได้โจมตีโคนของคู่ต่อสู้นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบปักโคนไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำขุนขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินม้ารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนกิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำขุนขึ้นไปจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากินโคนรุก คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินม้า อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไป รุกจนครับผมเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้อย่างสุดโหดนะครับ หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบมากๆนะครับ ที่ได้ส่งบันทึกเกมมาให้ครูพงษ์นะครับ ได้ทำคลิปให้กับพี่น้อง FC ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ